สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ คลิปนี้แอดมินมาแจ้งข่าวสารเรื่องเคาะและประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสี่หกห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่ สิบห้า ค่ะ จะชดเชยข้าวทั้งหมดกี่ชนิด ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสี่หกห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่ สิบห้า ข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าว ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาดูข้าวเปลือกชนิดที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้าวหอมมะลิราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปด บาท สิบเก้า สตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินชดเชยในงวดนี้นะคะ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสอง บาท หกสิบแปด สตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้ สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท สามสิบสอง สตางค์ ต่อกันที่ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปด บาท แปด สตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ข้าวเปลือกเจ้า ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท สามสิบ สตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียว ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบเก้า บาท หก สตางค์ ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้ง หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามให้ช่องราคาสินค้าเกษตรในวันนี้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย